สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถนัดสร้างบ้าน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานบ้านลิ้นฟ้าครับ ตำบลลิ้นฟ้าอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้เรามาดูหน้างานกระเบื้องกันนะครับ เข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ เนี่ยเป็นระเบียง หน้าบ้านครับ กระเบื้องก็จะประมาณนี้ครับ สวยครับลายนี้กระเบื้องหน้าบ้าน ห้องรับแขกก็ปูเสร็จแล้วนะครับ ห้องนอนก็เสร็จแล้วครับ นี่ช่างกำลังปู กระเบื้องในห้องน้ำอยู่นะครับ
ห้องนอน
ห้องนอนที่ไหนห้องน้ำ
ห้องน้ำบอก
อืม สวยครับ ที่เก็บของ สวยอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ในห้องน้ำ ในห้องนอนห้องนอนห้องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องถนัดสร้างบ้าน ขอบคุณมากครับ